สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ YSR Talk ในวันนี้เราก็มีเรื่องราวที่เราจะมาแชร์ ประสบการณ์ นะแล้วก็จะเชิญคุณคุณมาสนทนาพาคุยกัน นะเหมือนเช่นเคยนะ แต่วันนี้ต้องขออนุญาต นะเรื่องของการแชร์ประสบการณ์การเจ็บป่วย นะครับก่อนแล้วก็หลัง นะการเจ็บป่วย นะของผมภูวดลยศเรศนะครับ เพื่ออยากที่จะนะครับนะเป็นข้อคิด เป็นการเตรียมตัว เป็นการป้องกัน ให้กับเพื่อนๆนะครับแล้วก็คุณผู้ชมคุณผู้ฟัง ทุกท่าน เพราะว่า โรคภัยไข้เจ็บเนี่ยมันเกิดขึ้นได้เสมอ ของแต่ละคน แต่ถ้าเราปล่อยปละละเลย ไม่สนใจเรื่องของสุขภาพร่างกายของเรา แล้วก็จะเหมือนผมนะ แล้วจะเหมือนผม เดี๋ยวผมก็จะคุยว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยสภาพร่างกายของเราเป็นอย่างไร แข็งแรงขนาดไหน ทำกิจกรรมอะไร แล้วก็พอหลังจากนั้นเนี่ย นะครับ พอ ช่วงหลังๆเนี่ย ทำไมร่างกายของเราถึงได้ ชำรุดทรุดโทรมเกิดอาการเจ็บป่วย จนถึงณปัจจุบันนี้ นะครับ ฉะนั้นการที่เรามาทอล์กกันเนี่ยเรามาพูดคุยแลกเปลี่ยนนะ สร้างองค์ความรู้ร่วมกันนะครับ นะอย่าคิดว่าโอ้ยหิวแสงหรือเปล่า เจี๊ยบภูดล ไม่ใช่ฮะ นะไม่ใช่ ฉะนั้นไอ้เรื่องนี้นะครับนะไม่เกิดขึ้นกับใคร ไม่รู้หรอกนะไม่ทราบหรอกนะ เรื่องของ อาการเจ็บป่วยเนี่ย เจ็บภายนอกเนี่ยยังพอมองเห็น แต่ถ้ามันเจ็บป่วยภายในเนี่ย มันเป็นวาระซ่อนเร้นเลยนะ เป็นวาระซ่อนเร้น นะครับทำให้เรา ล้ม ทั้งยืนได้เลยนะครับ เดิมทีแล้วเนี่ยนะครับนะผมก็ต้องบอกนะครับว่า ตัวผมเองเนี่ย เป็น นักฟุตบอลเป็นนักกีฬา เล่นกีฬามาตั้งแต่เล็กอ่ะ นะตั้งแต่เล็ก นะก็ไม่กลัวนะครับนะเรื่องของ การเจ็บป่วย เจ็บไข้นะครับ นะเพราะว่าเรา ตระหนกตัวเองนะว่าร่างกายเราแข็งแรง นะแข็งแรงอย่างนู้นอย่างนี้ พอสุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับนามาถึง เอ่อเรียกว่าบั้นท้าย <laughs> ท้ายสุดของชีวิตแล้วเนี่ย มันเกิดขึ้นได้เลยฮะ เนี่ยดูจากภาพเห็นไหมแต่ก่อนเล่นฟุตบอล เดินสายไป ทั่วประเทศนะฮะนะครับ เจอกับเพื่อนฝูงคนนู้นคนนี้ เฮฮาปาร์ตี้กัน นะเราก็มีกิจกรรมของเราเรื่องของการสอน นะทำอะคาเดมี่สอนฟุตบอล ในระดับต่างๆนั่นคือประสบการณ์ก่อนที่เราจะล้มป่วย เราก็ทำมานะครับ ทำมา แต่คาดไม่ถึงคิดไม่ถึงเลยนะครับ นะว่า สภาพร่างกายของเราเนี่ย มันจะถึงกับเดินไม่ได้ นะถึงกับ ทรุด นะครับนะเป็นคนติดเตียงไปโดยปริยาย โดยปริยาย เดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังก็แล้วกันนะครับ นะมาเล่าให้ฟังนะว่า เรา เป็นอะไรเหรอถึงต้องติดเตียง ล่าสุดเนี่ย เดิมทีแล้วนะครับนะก็ เล่นฟุตบอลนะครับนะทุกรายการทุกทัวร์นาเมนต์ นะเดินสาย ทั่วประเทศ แล้วจู่ๆเนี่ยเกิดอาการน็อกเอาท์เซลล์นะ นะครับ น็อกเอาท์เซลล์ นะ ขาซ้ายมือซ้าย ไม่มีเรี่ยวแรงอะหมดเรี่ยวแรงเลย เดินไม่ได้เลยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เขาเรียกว่าแพทย์เขาเรียกว่าสโตรก ครั้งแรกครั้งที่หนึ่งนะ เป็นครั้งแรกเนี่ยการปฏิบัติตัวปฏิบัติตน เราก็รู้อยู่แล้วนะครับนะว่าเราเริ่มจะเปราะบางแล้ว สภาพร่างกายของเรา นะเมื่อปีหกสองนะนะครับ พอย่างอายุย่างเข้าห้าสิบ ห้าเจ็ด ห้าแปดเนี่ย มันเริ่มเห็นแล้วไง พอหกสิบแล้วเนี่ยเริ่มแล้วฮะนะครับ เริ่มที่จะมีอาการป่วยแล้ว มีอาการป่วย นะครับ ป่วยก็คือ ไม่มีเรี่ยวแรงเดินไม่ได้ ครั้งแรกนะก็ไป หาหมอ แต่ล่าช้าเกินไปฮะเพราะว่าคนที่เป็นโรคนี้เนี่ยเขาบอกว่าต้องไปพบแพทย์ ในช่วงสี่ชั่วโมงนะต้องพบแพทย์ให้ได้นะ แต่ถ้าเลยจากนั้นไปแล้วเนี่ย หมอเขาไม่รับประกันแล้วฮะ นะครับ ก็ผมเนี่ยไปพบแพทย์เนี่ยอีกสองสัปดาห์ ขณะที่เรา นะครับนะเกิดอาการเจ็บป่วยแล้วเนี่ยอีกสองสัปดาห์ถึงจะไปพบแพทย์ แพทย์ก็บอกว่าไม่ทันแล้ว เดินทางมาไม่ทันแล้ว ถ้าเราไปในสี่ชั่วโมงเนี่ยเขาก็ยังดูแลได้ นะครับทำให้ร่างกายเรากลับฟื้นได้ ก็ สภาพก็ต้องตกกับ นะการที่ว่า ต้องบำบัดนะ ต้องดูแล ซึ่งเป็นครั้งแรกเนี่ยมันก็เดินไม่ค่อยได้นะ แต่ นะครับ มันคล้ายๆว่าเรายัง ทันเหตุการณ์หน่อยก็คือว่าเราออกมาออกกำลังกายมาบำบัดร่างกาย มันก็ ดูดีขึ้น นะครับ ดูดีขึ้น เหมือนจะหายนะเหมือนจะดีขึ้นนะครับ แต่ก็โชคร้ายก็มาถึงผม นะโชคร้ายมาถึงผมอะในใน ช่วงของ เอ่อปีต้นปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนี่ย นะก็ เริ่มมีอาการฮะอาการไอมากๆเลยเพราะช่วงนั้นมีนาเนี่ยใช่ไหมมันร้อนไง ร้อนจัดนะครับ นะก็ไอมาอย่างต่อเนื่องเลยฮะไอมาตลอด นะสามวันติดสี่วันติดจนล้มป่วยอ่ะ จนล้มป่วยต้องเข้าโรงพยาบาลนะ ต้องไปพบแพทย์ พอไปพบแพทย์เนี่ยแพทย์บอกไม่ให้กลับบ้านแล้วฮะ ให้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล หกวันด้วยกัน นะครับ หกวันด้วยกัน เราก็ได้ไปนอนเตียงที่ผู้ป่วยเป็นโรคเดียวกับผมนี่แหละ เส้นเลือดสมองตีบ นะครับ โอ้เราไปเจอมาบางรายนี่นะถึงกับเจาะคอดูเสลด นะครับเดินไม่ได้ก็คือแค่เป็นอัมพฤกษ์แล้ว แต่ตอนนั้นเนี่ยนะครับนะร่างกายผมยังขยับได้ยังเดินได้ แต่พอสักระยะหนึ่งเนี่ยนะครับ สักระยะหนึ่งนะ หมอก็ให้กลับบ้านนะหกวัน นอนโรงพยาบาลอยู่หกวัน หมอให้กลับบ้าน เราก็คิดว่าเออมันคงจะดีขึ้นนะเพราะตอนนั้นยังไม่เห็นอาการเรียกว่าขาลากเดินไม่ได้นะ แล้วเป็นยังไงรู้ไหมคุณผู้ชมฮะ พอออกมาจากโรงพยาบาลขึ้นแท็กซี่นะครับ กลับบ้าน กลับบ้าน ลงจากรถแท็กซี่ไม่ได้ฮะ ขาลากเลยฮะขาลากเลย นะชาวบ้านก็ต้องมาช่วยกันดึงช่วยกันยก นะครับขาลากพื้นเลยนะขาขวา นะครับเรารู้ทันทีเลยว่าอ๋อ หมอเขาคงจะให้ เรากลับมาดูแลตัวเอง นะครับพอหลังจากนั้นสัก เจ็ดวันนะครับนะติดเตียงนะ ต้องนอนบนเตียงนะ นะครับเตียงที่ได้รับบริจาคมาเนี่ยเตียงทางการแพทย์เนี่ย ต้องนอนบนเตียงอะทำอะไรไม่ได้อาบน้ำไม่ได้อะไรไม่ได้เลย ระบบขับถ่ายก็ไม่ปกติ หนักมากฮะตอนนั้นหนักมากเลยฮะ นะหนักมากเลย นะพอ เราเป็นอย่างนั้นเนี่ยสักอาทิตย์หนึ่งนะครับสองอาทิตย์ เราคิดว่า เราจะอยู่กับเตียงอย่างเดียวไม่ได้ละ เราต้องลุกขึ้นออกมาบำบัดร่างกายฮะ ตามที่เราเคยได้ รับรู้บ้างว่าการออกกำลังกายทำอะไรบ้างจากเท้าจรดหัว และการออกกำลังกายเนี่ยนะครับนะเป็นในช่วงที่หนักๆเนี่ยออกกำลังกายหนักไม่ได้นะ กล้ามเนื้อมันจะมีปัญหา ต้องค่อยๆทำนะตอนแรกผมเอาออกกำลังกายหนักเลยฮะ กล้ามเนื้อสุดเลยฮะ สุด ก็ต้องค่อยๆออกฮะต้องค่อยๆเลยรู้ละเริ่มรู้ละ นะ พอเช้ามาเราก็ลุกจากเตียงอะก็พยายามนะ ให้ลูกเนี่ยมาช่วยดึงขึ้นอะไรขึ้นนะครับนะ จะใช้ ไอ้นี่พยุงฮะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ walker นะครับพยุง เรามาสลัดขามาสลัดมือมาอะไรบ้างอะไรเงี้ย ทำอยู่อย่างเงี้ยนะครับนะจนเกือบเดือน ร่างกายมันก็เริ่มดีขึ้นมาหน่อยนึง ดีขึ้นมาหน่อยนะนะครับ ไม่ใช่ว่า มันจะหายนะ หมอเขาบอกแล้วว่าลุงต้องทำใจ เขาเรียกว่าลุงต้องทำใจ นะก็เกิดอาการนะครับนะ เขาเรียกว่า อะไรอะขาบวมอย่างเงี้ย ขาสองข้างบวมฮะ นะยิ่งเรียกว่าขยับ เคลื่อนย้ายตัวเองไม่ได้เลย นะครับ นะทีนี้เรามาดูที่ว่าหลังที่เราเป็นเนี่ยนะครับ นะหลังป่วยเนี่ยเป็นไงตอนแรกที่เป็นครั้งหนึ่งนะดูภาพนี้นะ เป็นครั้งที่หนึ่งเริ่มดีละเริ่มจะดีขึ้นละ หน้าตาหล่อเหลาละนะครับ ครั้งที่หนึ่ง นะครับนานี่ตอนไปหาแพทย์แล้วต้องใช้รถแล้วอ่ะ นะครับ ขาแขนเริ่มไม่มีเรี่ยวแรงแล้วนะครับไปพบแพทย์อ่ะ นะ นี่นะครับนะก็นี่ไปรอหมอตรวจนะครับรอหมอตรวจ และนี่ที่เป็นหนักถึงขั้นเกือบเสียชีวิตอะนะ โรงพยาบาล ที่เมืองกาญแล้วกันไม่ไม่เอ่ยชื่อแล้วกันนะ ไปรักษาตัวอยู่ประมาณเจ็ดวันน่ะ เพราะว่า เป็นครั้งนั้นเนี่ยโอ้ยมีทั้ง นะเบาหวานความดันไขมันริ่มเลือด ไตจะวาย ปอดบวม โรคหัวใจ โอ้โหสารพัดเลยฮะนะครับ สารพัดเลย ก็ต้องเข้าไปหาพบหมอหมอให้นอนโรงพยาบาล เจ็ดวัน ก็ดีขึ้นมานะครับนาเล่นดีขึ้นมานะ ก็ ออกมานะครับออกจากโรงพยาบาลมา ทีนี้ดูภาพล่าสุดเนี่ยนี่ภาพนี้นี่นะครับ นะอันนี้กลับมาอยู่กรุงเทพนะติดเตียงนะ เขาให้กายภาพบำบัดแล้วอะ ตอนแรกเราก็ไม่คิดเลยนะครับนะว่าเราจะ เป็นคนติดเตียง นะเป็นคนติดเตียง หนักฮะนะช่วงนี้หนัก ก็ต้องใช้กายภาพบำบัดสู้ฮะนะสู้ นะไม่ยอมแพ้ แล้วก็ทำกายภาพบำบัดมาเรื่อยๆนะแต่ตอนนี้เนี่ยที่ประสบปัญหาเนี่ยคือขามันบวมทั้งสองข้าง ไม่รู้ว่าเราห้อยขามาทำรายการมากเกินไปหรือเปล่า นะครับ นะแล้วก็ระบบหายใจเนี่ยพอตีสองตีสามเนี่ย มันต้องลุกขึ้นนั่งนะหายใจจะไม่ออก นะครับแล้วก็มีเสลดหายใจไม่ออก ซึ่ง อาการอย่างนี้ก็เป็นอย่างนี้อยู่ทุกวันนะฮะ เป็นอย่างนี้อยู่ทุกวัน นะก็ถึงบอกว่านะครับ นะเรื่อง ของการเจ็บป่วยเนี่ย เราอย่าไปคาดการณ์นะว่าเราจะป่วยเป็นโรคอะไรหรือเปล่า นะครับจากการที่ผมเป็นเนี่ยได้เรียนรู้เลยนะ นะได้เรียนรู้หลายอย่างนะครับ ว่าทำไมเราถึง ต้องมาตกสภาพนี้ก่อนวัยอันสมควรนะ ก่อนวัยอันสมควร นะครับ นะแล้วก็ พอหลังจากที่เป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ย มันมีปัญหาอยู่อย่างหนึ่ง คือว่าผมจะพูดไม่ได้ เพราะลิ้นมันแข็ง หมอเขาก็บอกว่า ลุงต้องพูดเยอะๆนะ ต้องพูดเยอะๆแล้วก็ให้มีการพัฒนาสมองด้วย เพราะผมเป็นเป็นเรื่องสมองตีบไง ครั้งที่สองเนี่ยมันเป็นสโตรกครั้งที่สอง แล้วผมก็ทำตามหมอบอกเลยฮะนะครับ จริงๆแล้วผมเนี่ย เป็นนักจัดรายการวิทยุอยู่แล้ว นะครับ นะแล้วก็เป็นนักฟุตบอลอยู่แล้ว พอถึงเวลาเนี่ยนะครับนะลงจากเตียง มาทำรายการวิทยุอะไรตอนนี้ฟังได้เลยนะ วิทยุออนไลน์อ่ะยศเรดิโอ ทำเพื่ออะไร เพื่อให้ลิ้นเนี่ยนะครับไม่แข็งนะ นะไม่แข็ง แล้วเพื่อที่จะให้สมองเนี่ย นะมีการพัฒนาอยู่ตลอด ผมถึงต้องมาทำทั้งวิทยุออนไลน์ แล้วก็มาทำถึงช่อง YouTube เท่าที่จะทำได้ นะเท่าที่จะทำได้ ฉะนั้นคุณคุณเนี่ยนะครับนะก็ บอกได้เลยนะ นะครับใครที่เจออาการอย่างนี้เนี่ยนะครับนะต้องรีบไปพบแพทย์นะ ภายในสี่ชั่วโมงนะ อย่าปล่อยปละละเลย ถ้าใครไม่อยากจะเป็นอัมพฤกษ์อัมพาต รีบไปพบเลยแพทย์เขาจะได้เยียวยาได้ พอเราเป็นกลับมาแล้วเราก็ต้องยอมรับตัวเองนะครับว่า เราทำไงเราจะอยู่ให้ได้ นะครับ ยาที่หมอเขาให้ทานเป็นประจำประจำ ต้องทานให้ตรงเวลา กินอาหาร ต้องเลือกอาหารที่มีประโยชน์แล้วก็เหมาะสมต่อร่างกายของเรา เรื่องของการพักผ่อน ต้องพักผ่อนให้เต็มที่ อย่านอนดึก ผมเมื่อก่อนทำรายการวิทยุอ่ะผมนอนดึกดื่น เป็นประจำแรมปี แล้วก็พอตกตอนเย็น ตกบ่าย ไปซ้อมไปสอนฟุตบอล นะครับ ร่างกายมันก็เริ่มทรุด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  จนมาถึงณปัจจุบันนี้ ถึงตกสภาพติดเตียงอย่างนี้ นะครับ ที่นำมาพูดคุยนำมาแชร์กันเนี่ย ไม่ได้จะมาเรียกร้องความเห็นใจ หรือนะครับนะต้องการที่จะมา ซ้ำเติมตัวเองไม่ใช่ อยากที่จะเป็น อุทาหรณ์ นะครับนะ เป็นไกด์ไลน์ให้กับ นักฟุตบอล แล้วก็คุณคุณที่มีผู้หลักผู้ใหญ่ ที่ตกสภาพเดียวกับผมเนี่ย นะหนึ่งนะครับนะถ้าเกิดอาการนี้รีบไปหาหมอ สองอย่าเครียด สาม อย่านอนดึก สี่อาหารการกินต้องเลือกพิจารณาให้ดี นะครับ เรื่องความเครียดนี่สำคัญนะ นะครับ ผมเนี่ยไม่เคยคิดว่าจะเป็นอย่างนี้เลยแต่ก่อนนี้เครียดมาก เครียดหลายอย่างปัจจัยหลายอย่าง พอตอนหลังเนี่ยได้ฟังเอาธรรมะเข้ามาฟังมากขึ้นมากขึ้น นะครับแล้วก็นะครับได้กำลังใจจาก เพื่อนสนิทมิตรสหายที่โทรมาคุยโทรมาให้กำลังใจ มันก็ทำให้ร่างกายของเราเนี่ยมันดีขึ้นนะ แต่ถามว่ามันจะหายหรือไม่เป็นโรคนี้เนี่ยสโตรกครั้งที่สองเนี่ยนะครับนะ หมอเขาบอกว่าทำใจนะลุงแค่คำนี้ผมก็รู้แล้วฮะ ผมก็รู้แล้ว นะครับ ฉะนั้นฝากกันเอาไว้ด้วยนะ โรคภัยไข้เจ็บมันเกิดขึ้นได้เสมอ ถ้าเรา นะครับนะประมาทตนเอง ต้องหมั่นไปให้หมอตรวจเช็คประจำปีเป็นประจำทุกปีปีละครั้งสองครั้ง ก็ได้ หรือถ้ามีอาการเจ็บป่วยอะไรขึ้นมากระทันหัน รีบพบแพทย์ทันที อย่าคิดว่าเดี๋ยวมันเป็นก็หายเอง เดี๋ยวมันเป็นก็หายเองถ้าเป็นอย่างนั้น เราจะแย่ ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยซึ่งกันและกันนะครับ นี่คือ YSR Talk ขอบคุณกับการติดตามรับชม นะครับ ขอบคุณนะครับที่ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ นะครับ แล้วเดี๋ยวถ้ามีโอกาสดีเรากลับมาพบกันใหม่ สำหรับวันนี้ ขอบคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ